สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมไมค์แล้วนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไป ลองรถนะครับหรือว่า test ride นะครับ รถ Royal Enfield นะครับ ค่ายอินเดียนะครับ ต้องบอกว่าผมไม่เคยลองเลยนะรถค่ายอินเดียนะเดี๋ยวต้องไปลองซะหน่อย แต่จากที่ดูเนี่ยเขาก็พัฒนาถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำเป็นรถ สไตล์คลาสสิกผสมกับ naked เนาะ ไปเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับเดินทางจากบ้านไปประมาณ60กิโลนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้นะครับอุ้ยน้ำยางวะเนี่ย น้ำยางนะ นี่เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับช่วงนี้ ต้นข้าวเป็นสีเหลืองเลย น้ำลดลงเยอะเลยนะครับเนี่ยเมตรกว่าละ โอเคครับอันนี้เป็นสามแยกดงมะไฟนะครับเลี้ยวขวาไปพันนาเนาะ เลี้ยวซ้ายก็จะไปดงมะไฟนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปตรงที่ เทสรถกันเลยนะครับ ถึงหรือยัง อ๋อ นี่ไง นี่ไง